คำที่ใครบอกกับฉันว่าไม่มีวันขึ้นไป และให้จำเอาไว้อย่าคิดให้ไกลเกินจริง ฉันรู้ตัวดี ก่อนที่ฉันจะก้าวเดินออกไป ขอร้องสักทีพิสูจน์ตัวเองให้รู้ว่าแค่ไหน สูงชันแค่ไหนจะไป บนนั้นไม่รู้ต้องเจออะไร ลมฝนหรือหมอกควันจะข้ามไป ไม่เคยท้อ ฉันจะไม่ฟังเสียงหัวเราะนินทาใดๆ และจะไม่หวั่นไหวเชื่อใจตัวเองเท่านั้น
ต้องมีขึ้นไปแม้เป็นทางที่แสนอันตรายฉันจะขึ้นไป แม้จะต้องพบเจอกับความตาย
สูงชันแค่ไหนจะไป บนนั้นไม่รู้ต้องเจออะไร ลมฝนหรือหมอกควันจะข้ามไป
ไม่เคยท้อไม่มีอะไรจะขวางกันทางที่ไป ไม่ยอมให้ใครเหยียดหยามความฝันของใจ จุดหมายปลายทางสุดท้ายที่ต้องเจอ จะดีจะเลวจะขอเติมเติมหัวใจ ทางชีวิตที่ฉันเลือกเดินไม่สนใคร แล้วฉันจะต้องฝ่าไปให้ถึงในสักวัน สักวัน สักวัน สักวัน
สูงชันแค่ไหนจะไป บนนั้นไม่รู้ต้องเจออะไร ลมฝนหรือหมอกควันจะข้ามไป ไม่เคยท้อ สูงชันแค่ไหนเธอไปบนนั้นไม่รู้ต้องเจออะไร ลมฝนหรือหมอกควันจะแค่ไป
ไม่เคยท้อ ทั้งชีวิตนี้ฉันเลือกเดินไม่สนใคร แล้วฉันจะต้องฝ่าไปให้ถึงได้ สักวัน ถ้าไม่ถึงได้ สักวัน สักวัน